สวัสดีครับเมื่อนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่คืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือบางที่ก็เอ่นว่าอำเภอสี่แยกนะครับสี่แยกจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอสี่แยกกับอำเภอสมเด็จอันเดียวกันนั่นเองนะครับอันนี้คือสี่แยกนะครับบริเวณนี้ ถ้าแยกขวาก็จะขึ้นจังหวัดสกลนครนะครับถ้าแยกซ้ายจะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าตรงไปจะไปอำเภอสาขันอำเภอคำม่วงไปจังหวัดอุดรก็ได้ครับ อ๋อวันนี้นะครับจะพาพี่น้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเริ่มจากตรงบริเวณสี่แยกตรงนี้แหละครับ ด้านตรงมาจากจังหวัดสกลนครเป็นไฟเขียวพอดีครับ ไฟเขียวรถจะเยอะนะครับ ไฟเขียวรถจะเยอะเดี๋ยวนะครับ ให้รถไปก่อนนะครับ รถมาจากจังหวัดสกลนครนะครับ เยอะมาก อ่านะครับค่อยๆออกไปนะครับ นะครับนี่คือตัวอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นย่านเศรษฐกิจนะครับถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับหรือถนนถีนานนท์ นะครับนี่ครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์บริเวณในตัวเมือง นะครับก็จะเป็นสี่เลนนะครับมีเกาะกลางถนนนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปตามถนนถีนานนท์นะครับหรือถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสามหรือ หมายเลขสิบสองนะครับจะอยู่ด้วยกันจะทับกันอยู่ตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้ ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองสายเดิมนะครับ จะออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มาอำเภอสมเด็จไปอำเภอห้วยผึ้งแล้วขึ้นไป อำเภอกุเชียนราย อำเภอหนองสูง อำเภอคำชะอีแล้วก็เข้าไปมุกดาหารนะครับ ที่มันจะมีทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่นะครับก็คือ อ่าเป็นถนนสี่เลนสร้างเสร็จเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ออกจากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ไป สิ้นสุดที่อำเภอคำชะอีนะครับเพื่อไปเชื่อมกับถนนหมายเลขสิบสองสายเดิมที่อำเภอคำชะอี ก็เข้าจังหวัดมุกดาหาร นะครับบริเวณสี่เลนนั้นเรียกว่า ทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปทางหลวงหมายเลขสิบสองสายเก่านะครับ ออกจากอำเภอสมเด็จไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับประมาณสี่สิบกิโล นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายเดิม นะครับจะซ้อนกันหรือทับกันอยู่กับถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองหนึ่งสามนะครับหรือถนนถีนานนท์นะครับเพื่อจะขึ้นไป จังหวัดสกลนครนะครับ ถนน ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสามหรือถนนถีนานนท์จะเริ่ม โน่นครับจากจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ไปสิ้นสุดที่ จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับวันสิ้นเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นวันทำงานราชการนะครับ นะครับรถก็เยอะนะครับถนนเส้นนี้ อันนี้ออกจากอำเภอสมเด็จมานะครับจะเป็นตำบลแวง ตำบลแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับออกมาประมาณสัก สองถึงสาม กิโลนะครับก็จะเจอปั๊มน้ำมันปตทนะครับปั๊มแรกนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับอันนี้เป็น สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ บริเวณนี้จะมีการทำบ้านน็อกดาวน์นะครับ นี่ครับบ้านน็อกดาวน์ บ้านสำเร็จรูปนะครับถ้าเรียกตามถูกตามวิชาการบ้านสำเร็จรูป เยอะแยะเลยครับหลายที่นะครับนี่หลาย หลาย หลายหม่องหลายหม่องโอ้ยพูดภาษาไทยกับภาษาลาวหลงหลงอยู่ครับ นี่ครับปั๊มปตท อ่าเป็นปั๊มแรกนะครับที่ออกจากอำเภอสมเด็จอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับนี่ครับปั๊มใหญ่นะครับครบวงจร มีเซเว่นมี ทุกอย่างนะครับบริการพี่น้องนะครับสำหรับนักเดินทาง นะครับ อันนี้เป็นตำบลแวงนะครับตำบลแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับก็จะมีบ้าน นะครับบ้านโรงงานต่างๆนะครับที่ออกมาบริษัทขายรถ นี่ครับมิตซูบิชิครับอยู่ด้านหน้า โรงน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเลนซ้ายก่อนนะครับ นี่ครับ ศูนย์มิตซูบิชินะครับมอเตอร์ จำหน่ายรถมิซูบิชินะครับทั้งรถเก๋งทั้งรถกระบะ อันนี้เป็นศูนย์บริการประชาชนนะครับสำหรับประชาชนที่เดินทาง นะครับอันนี้เป็นหมวดการทางอำเภอสมเด็จนะครับ นี่ครับศูนย์บริการประชาชนจะเห็นรถ จอดอยู่เยอะนะครับนี่ รถจอดรถมอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นรถนักศึกษานะครับที่ เอามาฝากไว้แล้วก็นั่งรถโดยสารนะครับเข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์หรือไปทำกิจธุระในอำเภอสมเด็จนะครับ นี่ครับ ที่บริการประชาชนนะครับ เป็นไฟแดงนะครับถ้าเลี้ยวซ้าย ก็จะเข้าไปมหาลัยกาฬสินธุ์นะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ไฟเขียวนะครับนี่ครับเลี้ยวซ้ายจะเข้าไปมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับไปอำเภอนามน ตรงไปก็จะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปจังหวัดกาฬสินธุ์ รถเยอะครับ การขับขี่ต้องระมัดระวังนะครับรถเยอะ เป็นถนนสี่เลนตลอดสายแล้วนะครับระหว่างอำเภอสมเด็จไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ปรับปรุงพัฒนาเป็นสี่เลนตลอดแล้ว นะครับ โรงแรมไอดินเพลสเอาด้านนี้ไอดินเพลสห้องอาหารโรงแรมนะครับ ถนนไม่เรียบนะครับกล้องก็จะสั่นอันนี้เป็น ด้านขวามือนะครับจะเป็น วิทยาลัย วิทยาลัย เทคโนโลยีนะครับสมเด็จพาณิชยการนะครับ ด้านขวามือเมื่อกี้ นะครับก็จะออกมา เจอปั๊มน้ำมันปตท.อันนี้เป็นปั๊มอยู่ด้านขวามือนะครับเป็นปั๊มที่เข้าอำเภอสมเด็จนะครับ ก่อนจะเข้าอำเภอสมเด็จก็จะเจอปั๊มนี้นะครับก่อนเป็นปั๊มปตท.นะครับ ครบวงจรนะครับ ผมอยู่ทางซ้ายมือก็จะมีปั๊มออกจากอำเภอสมเด็จอันนี้จะเป็นปั๊มด้านเข้าอำเภอสมเด็จนะครับปตท.ปั๊มใหญ่ครับ เนื้อที่มากครบวงจร อยู่ในเขตตำบลแวงนะครับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้เป็นร้านขาย ย่างไก่กะตาตะแคโอ้หลายแนวตอนนี้เนาะ เราขายอย่างนี้มะม่วงสุกว้าน
มีสวน
มะม่วงสุก
ตอนนี้มีสวน
ขายหน้าสวนอันนี้เป็นรีสอร์ท
อ๋อนี่มีสวน
เจ้านางรีสอร์ท แถวนี้มีสวนมะม่วงนะครับได้ติ๊กว่าแถวนี้มีสวนมะม่วงเพิ่นจะมะม่วงมาขายริมถนนครับ มาขายริมถนน ด้านหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับไฟแดงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าอำเภอนามน อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตรงไปเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ถ้าขวาก็จะไปหมู่บ้านนะครับ อันนี้เรียกว่าบ้านหนองผ้าอ้อมนะครับ บ้านหนองผ้าอ้อม ตำบลแวงครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับ บ้านหนองผ้าอ้อมตำบลแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับอันนี้จะเป็นวัดนะครับวัดบ้านหนองผ้าอ้อมนะครับ วัดบ้านหนองผ้าอ้อมนี่นามนเลี้ยวซ้ายนะครับกาฬสินธุ์ตรงไป นะครับ นะครับติดไฟแดง นะครับ โอ้รองเท้ามาหลายแท้
ขายประจำร้านนี้ จ้า
เอาตรงไปเพิ่นคือว่าเป็นทางหลวงหมายเลขสองเก้าเก้า อันนี้เรียกว่าแยกบ้านหนองผ้าอ้อมนะครับถ้าไปทางซ้ายก็จะเข้าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ตรงไปก็จะ ไปตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รอไฟแดงครับ เอาล่อล่อรถด่วนแล้วคือซองหน้าซองหลัง ไฟเขียวแล้วครับ ไฟเขียวแล้ว อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อมนะครับเป็นโรงเรียนประถมศึกษา บริเวณนี้จะมีสวนมะม่วงข้างใน นะครับเพราะฉะนั้นจะมีมะม่วงมาขายนะครับ ตามเส้นทางนี้นี่ครับนี่ มะม่วงสุกนะครับ มหาชนก ส่วนมากจะเป็นพันธุ์มหาชนกนะครับที่เห็นลูกยาวๆเหลืองๆ มีสวนเลนว่างครับ เอาสั่งไม่ด้วยนี่ไหม โอ้เต็มไปหมดแต่ก่อนเป็นเพิ่งนะครับ โอ้แตงโมมะม่วง แตงโมลูกโตๆรสหวาน รับประทานถูกอกถูกใจ เอาเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับวันนี้ โอ้เสาสูงสูงอย่างสี่เห็นไหม แผ่นดินไหวกัน <laughs> เป็นตาย่านเนาะ กล้วยจับอุบล โอ้ถึงแล้วนี่ครับกล้วยจับอุบล ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งเอา นี่กล้วยจับอุบลใช่ละ ข้างใน เป็นถนนสี่เลนนะครับวิ่งง่ายสบายอยู่ครับ นี่ครับถนนสี่เลน วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็น ผมรีวิวล่าสุดนะครับ แต่ผมเคยรีวิวอยู่แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่คลิปเก่านะครับเป็นคลิปใหม่นะครับ วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาสงสัยเปลี่ยนแล้วนะครับถนนเส้นนี้นะครับ ถนนหมายเลขสิบสองสายเดิมนะครับ เห็นขึ้นป้ายเป็นถนนทางหลวงหมายเลขสองเก้าเก้านะครับ นะครับผมยังไม่ได้ค้นข้อมูลว่าเปลี่ยนหรือยังแต่เดิมแล้วเป็นทางหลวงหมายเลขสิบสอง กับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับ อันนี้เป็นบ้านคำบอนนะครับบ้านคำบอน ข้างหน้าเป็นสวนป่าสมเด็จแต่ก่อนบริเวณวัวครับวัวโอ้ระวังครับ วัว วัวตัวใหญ่มากนี่ครับ นะครับเป็นป่านะครับบริเวณนี้เป็นป่าแต่ก่อนเดิมเป็นป่านะครับเรียกสวนป่าสมเด็จ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีเฉพาะเหลือเฉพาะ ตรงที่ เขาเรียกว่า สวนป่านะครับเป็นสวนป่านี่ครับด้านขวามือ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ บ้านสวนป่านะครับตำบลนาจารอำเภอเมืองโอ้ เป็นอำเภอเมืองนะครับนี่เป็นโรงเรียนบ้านสวนป่านะครับ โรงเรียนบ้านสวนป่าครับเป็นโรงเรียนแล้วก็จะมีสวนป่านะครับที่มีเป็นร้านขายอาหาร เข้าไปข้างในจะเป็นสวนป่าสมเด็จนะครับ เป็นเขตตำบลนาจารนะครับ ต่อจากตำบล แวงอำเภอสมเด็จ นะครับก็จะเป็นตำบลนาจาร อำเภอ เมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แยกซ้ายไปบ้านห้วยตูม นี่ครับสวนป่า นะครับก็มีเนื้อที่ป่าเหลืออยู่นะครับแต่ไม่มากนะครับ สองข้างทาง เป็นสวนยางหมดแล้วนะครับด้านซ้ายมือเหลือเฉพาะด้านขวามือที่ยังเป็นสวนป่า หมดเขตแล้วครับสวนป่าสมเด็จ นะครับจัดเป็นสวนรุกขชาติ นะครับ อันนี้เป็นบ้านคำโพนนะครับ บ้านคำโพนตำบลนาจารนะครับอำเภอเมืองนี่บ้าน คำโพนนะครับนี่บ้านคำโพน นี่ครับเป็นโรงเรียนโรงเรียนบ้านคำโพน ปิดเทอมครับเดี๋ยวนี้ โรงเรียนบ้านคำโพนคำม่วงเอา วิทยา สี่เลนครับวิ่งสบายครับ ผมกำลังรีวิวถนนจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรืออำเภอสี่แยก นะครับ เข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ประมาณ สี่สิบ กิโล อันนี้เป็นโรงแป้งมันนะครับ ด้านซ้ายมือโรงแป้งมันที่จะมีรถน้ำแข็งนะครับเลี้ยวเข้าไป นะครับ เป็นโรงแป้งมัน นี่ครับเป็นบ้านพัก คนงานนะครับ ไปด้านซ้ายขวามือจะเป็นไปพุทธสถานภูปอ ไปชมพระพุทธไสยาสน์ภูปอ นะครับ อันนี้เป็น รั้วขาวๆนะครับ เป็น โคกหนองนาเรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วงโอ้ <laughs> ให้นักโทษทำนะครับ เป็นโคกหนองนา เป็นเรือนจำ โคกคำม่วงนะครับ เป็นเรือนจำชั่วคราวของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ เพราะว่าเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์แน่นก็เอามาไว้ที่โนนนักโทษนะครับ มาไว้ที่ เรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วงนะครับ นะถ้านักโทษถ้ามาอยู่ที่นี่จะเป็นนักโทษที่ ถือว่าใกล้จะจะหมด ใกล้จะได้ พ้นโทษนะครับใกล้จะได้พ้นโทษเนาะ เคยพูดว่าภาษาลาวแล้วพูดภาษาไทยเดี๋ยวนึกโดนสักหน่อย <laughs> มันบอก มันไม่คล่องนะ โอ้เสาสูงๆนี่เนาะ แผ่นดินไหวได้เป็นตาญาณเนี่ยเป็นตาสั้นเลยนี่ไหม <laughs> เห็นเสาสูงๆบ่ได้เลย หลังวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมมาเห็นตึกสูงๆเสาสูงๆระแวง
ระแวง หลอน
<laughs> หลอนเลยครับ อืม นี่ครับผมเห็นขึ้นป้ายใหม่นะครับถนนเส้นนี้เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเก้าเก้านะครับ เดิมเนี่ยเป็นทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทางหลวงหมายเลขสิบสองจะออกจากกาฬสินธุ์ไปตรงไปเป็นสี่เลน ไปอำเภอคำชะอีเลยนะครับ ถนนเส้นนี้กรมทางหลวงอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ก็ได้แต่ผมเห็นป้ายนะครับขึ้นใหม่ เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเก้าเก้านะครับไม่รู้ว่าจะนะครับผมยังยังไม่แน่ใจ
กิน
ยังไม่มั่นใจนะครับ แหมเจอเสาสูงมาแล้วนี่ยายนี่นี่ <laughs> โอ้ยหวาดเสียวเลยหลอนอยู่ครับ เห็นเสาสูงสูงในกรุงเทพมหานครโยก ยังหวาดเสียวอยู่ครับเนี่ยมันจะเหมือนรถเคนเนี่ยเสานี่